สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาไกด์เกี่ยวกับการหลอม artifact จากเลเวล 78 เป็น 100 นะครับว่าการหลอมเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง และคุณอย่าลืมนะครับว่าการหลอมมันเป็นตัวอักษรสีส้ม ซึ่งมันหมายความว่าอนาคต ถ้าเลเวล artifact มีมากกว่า 100 แล้ว คุณจะไม่สามารถนำตัวเดิมมาหลอมซ้ำได้นะครับ หมายความว่านี่เป็นการใช้สำหรับระยะสั้นเท่านั้นประมาณ 3-4 เดือนผมขอเรียกว่าระยะสั้นนะครับ อาจจะประมาณครึ่งปีก็ได้ อันนี้ก็สำหรับใครที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมคุณสามารถหาได้จากการลง Mission Log หรือ Instant Dungeon นะครับ ซึ่งสำหรับตรงนี้ผมมีไกด์เล็กๆน้อยๆมาบอกทุกคนนะครับว่าการที่คุณกดเล่น 10 ครั้ง 20 ครั้งแบบนี้ผมกดเล่นแบบนี้นะ 10 ครั้งนะครับ 20 ครั้งแบบนี้ ถ้าคุณต้องการหาหินหล่อจริงๆ ผมแนะนำให้ทุกคนกดทีละ 3 ถึง 4 ก็พอนะครับ เน้นเล่นจำนวน เพราะบางครั้งผมเล่น 3 หรือ 4 มันก็ออกให้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะสีทองอาจจะออก 1 บ้าง 2 บ้างนะครับ แต่โดยเฉลี่ยมันจะไม่เกิน 2 นะครับ แนะนำว่าให้เล่นหลาย ๆ รอบดีกว่าการเล่นรอบเดียวดีกว่านะครับ เพราะว่ามันนับจากการเล่นสำหรับผมนะ คือมันนับจากการที่ว่าเราเล่นซ้ำมันกี่ครั้ง อยากกด 10 หรือ 20 ดีกว่านะครับ แนะนำว่าให้กดอยู่ช่วงสัก 3 4 5 ตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะผมเล่นหลายรอบหน่อยแต่โอกาสตอบก็จะสูงขึ้นนะครับผมอันนี้คือเป็นการเล่นน้อยๆเนาะ ก็หลังจากที่เราทำการหลอมเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนลองสังเกตตัวหนังสือว่า
몸 좀 풀 어볼 까?
มันจะเป็นลักษณะของสีส้มนะครับผมซึ่งตรงนี้มันก็จะทำการเพิ่ม status ที่เท่ากับเวล100ให้เรานั่นเอง ก็จะเพิ่มในส่วนของค่า status พื้นฐานนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกันกับของที่เลเวล 78 ตัวก่อนนะครับผมเราสามารถเทียบได้นะก็คือ 100 นะครับจะอยู่ที่ 2433 นะครับผม 2433 นะ แล้วคุณต่ำอยู่ที่ 1840 นะครับ หมายความว่ามีการเพิ่ม status อยู่ระดับหนึ่งนะครับ พอเราอัพครบหมดนี่แล้ว โดยมันจะมีอยู่ 3 ส่วนที่สามารถเพิ่มค่าโจมตีให้คุณได้คือหมวกถุงมือ
준비
แล้วก็แหวนนะครับตรงนี้จะสามารถช่วยเพิ่มให้คุณได้
완 료.
และที่เหลือก็จะเพิ่มในส่วนของค่า status พื้นฐาน รวมถึงถ้าผมหลอมแหวนด้วย แหวนผมก็จะมีสถานะ damage ธาตุไฟที่แรงขึ้นเพิ่มอีกไปประมาณ 10 น่าจะไม่ถึง 10%น่าจะประมาณสัก 3-5% ผมเพราะว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้หลอมแหวนเนาะ ก็แนะนำว่าสำหรับใครตอนนี้ที่เป็นผู้เล่น end game อยู่คุณสามารถหลอมใช้ได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าในอนาคตคุณควรจะหาชิ้นใหม่ไปด้วยนะครับผมเพราะถ้ากรณีนั้นมาจริงๆ ก็คือมีมากกว่าเวล100ขึ้นมาเซตนี้คุณยังไงก็ได้เปลี่ยนหรือได้ทิ้งเลยนะผมเพราะตอนเนี้ยจาก 78 มา100เขายังพอเอารูปมาหลวยให้คุณสามารถหลอมได้นะแต่อนาคตถ้ามันมีมากกว่า100ขึ้นมาเซตนี้ไปต่อไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังสำหรับการหลอมนะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเราควรหลอมตัวไหนก่อน ควรหลอมให้ตัวไหนก่อนนะผมก็ง่ายๆเลยครับว่าตัวละครที่คุณควรหลอมกับตัวแรก ควรที่จะเป็นตัวละคร damage หรือ main เราอย่างซองจินอูนะผมก็สลับฝั่งซ้ายเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนหลอมทางฝั่งซ้ายก่อนนะคือเซตชุดเกราะเพราะว่าชุดเกราะเนี่ยเราล็อกอยู่แล้วนะครับผมส่วนฝั่งขวาตรงนี้ผมแนะนำว่าให้คุณหลอมเซตสัตว์ป่าก่อน คุณต้องเลือกนะครับว่าคุณจะหลอมเซตสัตว์ป่าเพื่อไว้เล่นมังกรก่อน หรือคุณจะหลอมในส่วนของ Obsidian ก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งสองมันใช้ต่างกันก็คือ Obsidian เราใช้กรณีที่ว่าเราไปลงด่าน story Obsidian จะเหมาะกว่านะครับผม แต่ว่าถ้าคุณลงมังกรลงเก็บลายนี้จะเหมาะสำหรับเซตนี้ซะมากกว่านะครับ เพราะมันเพิ่มค่า status โดยรวมให้ นะครับผมส่วนสำหรับตัวที่เหลือว่าเราควรทำตัวไหนก่อนนะครับผมแนะนำว่า เนื่องจากคุณทำของซองไปแล้ว ถ้าคุณจะโยกไปให้ตัวอื่นทำหรือว่าโยกไปให้ตัวอื่นใช้ก็โยกได้เช่นกันนะผมก็คือใช้การโยกไปก่อนสำหรับระยะแรก พอระยะ2เนี่ยคุณค่อยมาคำนวณนะครับว่าเซตไหนหรือตัวไหนที่คุณเป็น damage หลัก อย่างเช่น ตัวที่ผมเป็น damage หลักรองมาจากซองที่เป็นฝั่ง hunter นะครับผมจะเป็นในส่วนของ มิราอิหรือไม่ก็คานาเอะนะครับแต่ว่าคานาเอะตรงนี้ผมจะต้องรอเปลี่ยนเป็นเซต ตาประทับ 8 อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่าผมจะไม่หลอมเพิ่มนะครับ แต่สำหรับมิราอิเนี่ยผมน่าจะต้องหลอมเพิ่มนะครับ ก็คือเซตนี้ผมใส่ให้ในส่วนของอลิเซียอยู่เนาะก็คือเซตพวกนี้ ผมอาจจะต้องหลอมเพิ่มในระยะ 1-2 เดือนแรกนะครับ พอผ่านไปสักประมาณ 3 เดือนให้หลังจากตอนนี้ เราถึงจะไปหาอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนคงยังหาออฟตีบวกสวยๆไม่ได้หรอกเนาะ แม้แต่กระทั่งเราเล่นเองเราแทบยังจะหาเซตบางเซตไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราดูจาก artifact ที่ผมลงเอาไว้นะครับ ว่าตอนนี้เซตใหม่ผมมีน้อยมากเลย มีแค่หลักหน่วยเองยังไม่ถึงหลักร้อยนะครับ ตัดไปดูเซตอื่นที่มีหลักร้อยกันเกือบหมดแล้วเนาะ ก็มานี้สำหรับการตัดสินใจว่าคุณควรจะเลือกหลอมอันไหนก่อน ก็เพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่จะรอเปิดในส่วนของน้องชาไฮอินที่เป็นธาตุน้ำเดือนหน้าที่เป็นสายพลังป้องกันนะครับ ถ้าคุณมีงบประมาณมากพอ หรือว่าคุณมั่นใจว่าคุณไม่สามารถหาออฟที่ช่วยใน2ของการเพิ่มพลังป้องกันได้ หรือว่าตีบวกทางพลังป้องกันได้เยอะๆเนี่ยหรือว่าคุณมีตัวเก่าอยู่ที่มันพอสามารถใช้งานได้นะครับ คุณสามารถตีบวกพวกนี้ไว้ก่อนได้นะ เพราะว่ายังไงซะเซตปัจจุบันที่เราเล่นสลับสายป้องกันนะครับ จะเป็นในส่วนของสีเหล็กกล้า
광합 성 하 고 싶 어.
แล้วก็สี obsidian นะครับผมสลับตรงนี้ก็สลับสาย obsidian อันเนี้ยเราหลอมจะดีกว่านะครับผมส่วนฝั่งอันนี้คือเป็นเซตใหม่เราก็ต้องใช้เซตใหม่อยู่แล้วนี่ก็ถือว่าเราไม่ต้องหลอมเพิ่มเนาะสิ่งที่เราต้องหลอมเพิ่มคือฝั่งนี้คือ obsidian นะครับตรงนี้ก็สำหรับใครที่ออฟสวยๆสามารถหลอมได้อันนี้ผมแนะนำนะครับผมส่วนสำหรับใครที่ ไม่รู้ว่าเราจะเล่นไปทำไมนะครับ ก็คือเล่นไปทำไมมันเสียเวลาพี่นั่งเล่นทีละ4ครั้ง5ครั้งมันเสียเวลาใช่ไหมครับคุณก็มีทางออกนะครับ นั่นก็คือการซื้อครับผม เนี่ยคุณสามารถซื้อได้นะครับ โดยการซื้อพวกนี้ได้นะอันนี้ก็สำหรับสายสุลต่านนะครับผมคุณก็สามารถซื้อได้เช่นกัน และตอนนี้ได้มีในส่วนของแพ็คใหม่คือการเช็คชื่อเข้านะครับ อันนี้คุณจ่ายอยู่ที่349ไม่รวมส่วนลดนะครับ คุณได้เพชรอยู่ที่รวมกันนะประมาณ 4,000 กับสกัดอีก 4,000 ถือว่าได้เยอะระดับหนึ่งเลยเนาะก็คือถ้าคุณมีอยู่ที่ 4,000 แล้วคุณลองไปเติมแพ็คไหนแพ็คหนึ่งสัก 3,000 นะครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณจะสามารถซื้อได้ก็คือแพ็คนี้นะผมแพ็ค 9,000 แล้วคุณก็หาคูปอง 20% มาลดเหลือสัก 7,000 ก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับผมก็สรุปโดยรวมนะครับว่าระบบอย่างการหล่อหลอมตัวนี้มันออกมาช่วยสำหรับผู้เล่นที่อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าสำหรับเราที่มีของตีบวกดีๆจากเลเวล 78 นะครับเราสามารถหลอมขึ้นมา 100 ได้ก็ สิ่งที่ควรระวังก็คือพอหลอมแล้วมันจะเป็นตัวหนังสือสีส้มนะครับหมายความว่าในอนาคตถ้ามีเลเวลที่มากกว่า 100 เข้ามาอย่างเช่น 120 ซึ่งมันอาจจะไม่เร็วๆนี้หรอกอาจจะประมาณสักครึ่งปีหรือช้าสุดก็คือปีหนึ่งนะครับถึงจะมีการขยับเลเวล artifact นะครับผมตรงนี้คุณอย่าลืมนะว่าเมื่อถึงตอนนั้นเซตเนี้ยถ้าคุณอยากได้ damage เพิ่มขึ้นนะคุณจะไม่สามารถหลอมเพิ่มได้อีกแล้วคุณจะต้องเอาเวล100ไปหลอมเพิ่มเป็น120นะครับก็ถือว่าตอนนี้คุณสามารถหลอมแก้ขัดได้อยู่ระยะเวลาประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับผมหรือมากสุดก็ครึ่งปี ระหว่างนี้คุณก็หาที่มันดีกว่านี้ก็คือเป็นเลเวลแล้วตีบวกให้ได้มีค่าเท่าเดิม หรือให้มันด้อยกว่าตัวเก่านิดหน่อยนะครับสู้ๆนะครับทุกคนยังไงทุกคนก็เจอเหตุการณ์นี้เหมือนกันก็คือ เราต้องเปลี่ยนกันหมดนั่นแหละเราต้องตีบวกใหม่กันหมดนั่นแหละทุกคนเลยนะครับผม ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ เสริมนิดหน่อยก็คือสำหรับใครที่รอปั้นน้องชาอยู่ก็อย่าลืมหล่อหลอมในส่วนของเซต Obsidian ที่เป็นค่าป้องกันไว้ด้วยนะครับ อย่างน้อยคุณก็ยังสามารถใช้งานมันได้อยู่นะสำหรับคนที่มีออฟสวยนะครับผม